ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทูเคิลเร่งฟอร์ม เมาท์และบาร์คลีย์นำเชลซีบุกรังเบรนท์ฟอร์ด คาราบาวคัพแปด สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ โธมัส ทูเคิลยังคงปวดหัวกับขุมกำลังที่ยังมีติดโควิด สิบเก้า อยู่ เกมนี้พร้อมส่งผู้เล่นเท่าที่มีอยู่ใช้งาน เมสันเมาท์และรอส บาร์คลีย์พร้อมปั้นทัพยกพลบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ที่เน้นกับรายการนี้เช่นกัน ในเกมคาราบาวคัพอังกฤษรอบ แปด ทีมสุดท้าย คืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ คาราบาวคัพอังกฤษรอบ แปด ทีมสุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดปะทะเชลซี สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม เบรนท์ฟอร์ดปลดล็อกคว้าชัยได้เป็นเกมแรกในรอบ สาม เกมหลังเปิดบ้านเฉือนชนะวัตฟอร์ด สองต่อหนึ่ง ในเกมลีกนัดล่าสุด โดยที่เกมลีก สอง นัดที่ผ่านมากับแมนยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตันถูกเลื่อนออกไป เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนผลงานในรายการนี้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมาได้ด้วยการชนะสโต๊ก สองต่อหนึ่ง ความพร้อมในเกมนี้โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมชาวเดนมาร์กยังคงไม่สามารถใช้งานมาติอัส ยอร์เกนเซน ชูเลียนชองวิเย่ คริสโตเฟอร์เอเยอร์ ดาบิดรายาและจอร์จดาซินวา ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน รวมไปถึงอีธานพินนอกที่มีผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวก แต่มีข่าวดีคือจะได้ตัวอีวานโทนี่กลับมาเป็นตัวเลือกในการจัดทัพอีกครั้ง หลังจากที่หายจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนการจัดทัพคาดว่านายใหญ่เลือดโคนมจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยที่โทนี่จะได้ผนึกกำลังในแดนหน้าร่วมกับมาคุสฟอสที่ทำได้ ห้า ประตูจากการลงสนามไปแล้ว สาม นัด ในศึกคาราบาวคัพซีซั่นนี้ พร้อมกับมีซามานกอตดอส แมตต์บิทรัป และมาทิอัสเยนเซน คอยเดินเกมในแดนกลาง ขนาบข้างด้วยวิงแบ็กซ้ายขวาอย่างทาริกโฟซู และแมตต์โลเออร์เลฟ ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานชาลีกูด ปอนตุส แยนสัน และโดมินิกทอมสัน คุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตู อย่างอัลวาโร เฟร์นันเดส ที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา เชลซีไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ หลังออกไปเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตัน ศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมลีกนัดล่าสุด ส่วนผลงานในรายการนี้ผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยการชนะเซาท์แฮมป์ตันในช่วงของการดวลจุดโทษ โดยสกอร์ สี่ต่อสาม หลังเสมอในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมในเกมนี้โธมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ยังคงไม่มีผู้เล่นที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง เจ็ด รายด้วยกัน แต่มีการเปิดเผยชื่อออกมาเพียงแค่ สี่ รายเท่านั้น ได้แก่โรเมลู ลูกากู ติโม แวร์เนอร์ คาลัม ฮัสสัน โอดอย และเบน ชิลเวลล์ รวมทั้งยังต้องเช็คความฟิตของไค ฮาแวร์ตซ์ที่ก่อนหน้านี้มีอาการป่วย แต่ไม่ใช่การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ต้องดูอาการของอันเดรส คริสเตนเซน จอร์จินโย ฮาคิมซีก รูเบลอฟตัชชีก และเทปโบชาลูบา ที่บาดเจ็บอีกด้วย ส่วนการจัดทัพคาดว่าอดีตกุนซือดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง และจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางตำแหน่ง โดยที่ฮาแวร์ตซ์น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีรอส บาร์คลีย์และเมสัน เมาท์ปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของซาอูล ญิเกซและมาเตโอ โควาซิชคอยเดินเกมขนาบข้างด้วยวิงแบ็กซ้ายและขวาอย่างมาร์กอส อลอนโซและริสเจมส์ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานเซซ่า อัสปริกตา อันโตนิโอ เรดิเกอร์และมาลองซาคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างเกป้า อาริซาบาลากาตามลำดับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเบรนท์ฟอร์ด สาม ห้า สอง อัลบาโร เฟร์นันเดส ชาลีกูด ปอนตุส เยนสัน โดมินิก ทอมสัน แมตต์ โลเออร์สเลฟ ซามาน กอดดอส แมตต์ บิทรัป มาทิอัส เยนเซน ทาริก โฟซู อีวาน โทนี่ มาคุตฟอส เชลซี สาม สี่ สอง หนึ่ง เกป้า อาริซาบาลากา เซซ่า อัสปริกตา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ มาลองซา ริสเจม ซาอูล ยิเกส มัตเตโอ โควาซิช มาโกส อลอนโซ เมสัน เมาท์ รอส บาร์คลีย์ ไค ฮาแวร์ตซ์ ผู้ตัดสินปีเตอร์แบงค์ ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุด วันที่ สิบหก เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด รายการพรีเมียร์ลีก เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ เชลซี หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด เดือน หนึ่ง สองพันสิบเจ็ด รายการ เอฟ เอ คัพ เชลซี สี่ เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ วันที่ สิบเจ็ด เดือน สอง สองพันสิบสาม รายการ เอฟ เอ คัพ เชลซี สี่ เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง สองพันสิบสาม รายการ เอฟ เอ คัพ เบรนท์ฟอร์ด สอง เชลซี สอง ทูเคิลเผยอีก สาม นักเตะหมดสิทธิ์ลงเจอเบรนท์ฟอร์ด โธมัส ทูเคิลเฮดโค้ชเชลซียืนยันว่าเอ็นโกโล กองเต้จะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดคืนวันพุธนี้ ขณะที่อันเดรส คริสเตนเซนและเทโบ เชโลบาก็ส่อแววไม่ได้ลงเช่นกัน กองเต้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมบุกเสมอวูฟ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ โดยเขาเล่นไปเต็มเวลา เก้าสิบ นาที ซึ่งทางทูเคิลยอมรับหลังการแข่งขันว่าไม่มีแผนที่ให้เอ็นโกโลกลับมามีส่วนร่วมทันที หลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บหัวเข่า สิ่งที่เราทำกับเอ็นโกโล กองเต้เป็นเวลา เก้าสิบ นาที ใกล้เคียงกับการไร้ความรับผิดชอบ ทูเคิลระบุ เขาจะมีส่วนร่วมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดไหม ไม่มีครับ เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ และผมจะไม่ทำด้วย ตอนนี้เราต้องให้เวลาเขาได้ฟื้นฟูร่างกาย และเตรียมตัวสำหรับเกมกับแอสตันวิลล่า นี่คือสถานการณ์ของเรา อย่างไรก็ตามทูเคิลยืนยันถึงความพร้อมของจอร์จินโญ่ในการลงเล่นรอบ แปด ทีมสุดท้าย จอร์จินโญ่มีผลทดสอบเชื้อออกมาเป็นลบ ก่อนหน้านี้เป็นผลบวกที่ผิด ดังนั้นเขาจึงกลับมาซ้อม อันเดสไม่น่าจะได้ลงเพราะอาการบาดเจ็บ เช่นเดียวกับเทโว ชโลบา ทูเคิลยืนยัน จากเกมนัดที่แล้วเรามีชโลบาที่ต้องลุ้นหนัก เอ็นโกโล กองเต้และมาเตโอ โควาซิช คือพวกเราเสี่ยงหนักมาก และตอนนี้ก็ต้องชดใช้สำหรับเรื่องดังกล่าว การลงสนามสองนัดในหนึ่งสัปดาห์ทำให้พวกเขาคือเป็นไปไม่ได้ เฮดโค้ชชาวเยอรมันได้ยืนยันว่าจากการที่ผู้เล่นชุดใหญ่หลายคนไม่สามารถลงซ้อมทำให้ดาวเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้เข้ามาฝึกซ้อมที่คอปแฮมก่อนเกมวันพุธนี้ เราให้พวกเขามาซ้อมสอง session แต่จากนั้นเราตรวจพบว่าลูอิส เบเกอร์มีผลทดสอบเชื้อโควิดเป็นบวก นักเตะหายไปอีกหนึ่งคน ความเสี่ยงเพิ่มมาอีกหนึ่ง